ดุยตาดุยบ่เออนี่พิธีพิธีเพิ่นเฮ็ดข้าวตาดุยคือว่าเพิ่นเอาปนกับข้าวเลยสิแข่งกันบ่วะเอาสบายดีท่านผู้ชมเจอกับบ่าวสมบูรณ์อีกคือเก่าสาเหตุมื้อนี้ห่อหน้าห่อตาก็ญ้อนว่าอากาศหนาวท่านผู้ชมบ่าวสมบูรณ์เดินทางออกมาจากเขตจุดชุมเชียงตูบจุดนั้นนะมีฝนฝอยฝนตกและก็อากาศเย็นบ่าวสมบูรณ์ก็เลยห่อหน้าห่อตาเนี่ยนะท่านผู้ชมขี่รถออกมาฮอดบ้านฮอดบ้านอยู่แคมทางบ่ฮู้ว่าบ้านนี้สังท่านผู้ชมได้ยินข่าวว่าบ้านนี้มีงานจัดงานละปืบนะบ่าวสมบูรณ์จะไปซอกเบิ่งว่าเฮือนหลังใดจัดละปืบนะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันตอนบ่าวสมบูรณ์ขี่รถออกมาจากจุดสุมเชียงตูบนะเขตบ้านน้ำโทนเข้าไปหาจุดสุมพะบังจนฮอดจุดสุมเชียงตูบแม่นอากาศครึ้มแล้วก็มีฝนฝอยนะท่านผู้ชมแต่ว่ากายมาฮอดบ้านนี้พัดเห็นแสงแดดน้อยหนึ่งท่านผู้ชมบ้านนี้นะได้ยินข่าวมีงานงานละปืบแต่บ่ฮู้ว่าเฮือนหลังใดนะสอกหาเบิ่งก่อนท่านผู้ชมเอ้ยบ่าวสมบูรณ์สิพาท่านผู้ชมย่างไปซอกเบิ่งเพราะว่าบ้านก็บ่ใหญ่ปานใดนะท่านผู้ชมเป็นบ้านที่ยาวตามแคมถนนนี่นะแต่ว่าหมู่บ้านอันนี้นะเขาเจ้าก็ปลูกไม้บิกนะท่านผู้ชมปลูกไม้บิกขายเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะสิพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งไปซอกหาเฮือนเขาเจ้าเฮ็ดละปืบนะถ้าเดาบ่ผิดนี่น่าจะแม่นเฮือนทางหน้านี่แหละเฮือนที่มีรถจักรหลายๆนี่คือสิแม่นทางหน้านี่นะท่านผู้ชมหมู่บ้านตัวนี้นะส่วนหลายก็จะปลูกไม้บิกทุกๆหลังเฮือนแม่นปลูกไม้บิกเป็น สองสาม เฮกตาร์พุ่นใดอันนี้เป็นปุ๋ยเด้อปุ๋ยใส่ไม้บิกที่ว่าทางบริษัทเพิ่นเอามาให้เพื่อให้ใช้ไม้บิกเอาจะพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งเฮือนละปืบก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อหลังทางหน้านี่แหละท่านผู้ชมมีคนเต็มแล้วก็มีรถจักรหลายเด้งานละปืบนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิทันตอนเขาเจ้าจ้ำหรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดพิธีหรือบ่เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าจะเฮ็ดพิธีตอนเช้าหรือว่าตอนแลงอันนี้จะเป็นตอนแบบบ่ายๆนะท่านผู้ชมคือสิบ่เห็นเขาเจ้าจ้ำดอกคือสิเห็นตั้งแต่อั่นคนนั่งลิ้นนี่ล่ะการลิ้นละปืบนี่จะคล้ายคือกับการลิ้นดองคือกันนะท่านผู้ชมเขาเจ้าจะบ่จำกัดมีการขายเครื่องขายเหล้าขายเบียร์คือกันได มาทางเฮือนครัวก็พอดีทันเพิ่น
ได้นะประเด็น
ตาดุยตาดุยบ่ เออนี่พิธี พิธีเพิ่นเฮ็ดข้าวตาดุย คือว่าเพิ่นเอาปนกับข้าวเลยเอาซี้น ปนกับข้าวแล้วก็ต้มใส่น้ำร้อนหลังจากมัน สุกมันจะมันจะไข่ขึ้นมันบานคืออย่างบ่าวสมบูรณ์เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นหลายๆล่ะ
ตามนั้นเลย
เก้าละเก้าน่ะอย่างเป็นให้เลย น่ามันนะ
เต็มเลยไง ตามโมได้ใช่ไหม จอนจอน นั่นเลย ทุกคน
ตัวใหญ่แล้วงัวนี่เนาะ ฮะ คือว่าจะเต็มหม้อบักใหญ่เลย บรรยากาศบ้านนี้ คักเด้ท่านผู้ชม มีวิวงามๆมานั่งเขาเจ้ามานั่งอันนี้ก็ มาครบงานในละปืบละ สำหรับงานละปืบนี่แม่น พี่น้องอยู่เขตใดก็แม่นต้องได้มา มาเต้ามาโฮมมาปุ้มรุมกันอยู่นี่เบิด บ่ว่าจะเป็นบ้านใกล้หรือบ้านไกลอยู่ไสก็ต้องได้มา อันนี้ถ้าเป็นภาษาลาวก็จะเอิ้นว่า งานแจกข้าวหาคนตาย อันนี้มันจะเป็น ชนเผ่าบลูก็จะเอิ้นว่างานละปืบนะท่านผู้ชม บ่บ่เฒ่าจักโมงก็เจ้าจำนี่ บ่ จักโมงก็เจ้าจำนี่ ยังดนบ่ งานละปืบนี่ก็เจ้าจะปลุกตูบน้อยๆเป็นตูบเป็นตูบเลยท่านผู้ชม ตูบเพื่อรับแขกรับคนนั่นล่ะ ปลูกไว้เป็นจุดเป็นจุดนี่ คือจุดนี้มันจุดผู้เฒ่า จุดน้อยๆทางหน้าแม่นก่อนเขาเจ้าจ้ำฮีตจั่งใดเขาเจ้าจ้ำนะท่านผู้ชม ตูบน้อยๆตัวนี้แม่นตูบเขาเจ้าไว้เฮ็ดพิธีเด้อท่านผู้ชมเฮ็ดพิธีจ้ำผีจักหน่อยนะเขาเจ้าจะหลังจากที่ว่าเฮ็ดเครื่องกินอาหารแล้วนะเขาเจ้าก็เอามาเข้าในตูบน้อยนี้ <laughs> พิลึกเนาะฟ้อนเลยแข่งกันบ่นี่แข่งกันบ่วะ เลยเหรอ
เอาบ่ได้แข่ง
เออ
ผู้ใดมาผู้ใดมาแข่งขันกันมีกล้องผู้อื่นมาอาจจะแข่งมันดังๆโลด
จักโมงตีนี่จักโมง
เออ
เริ่มเข้าพิธีแล้วบ่
ฮะ
เริ่มเริ่มเข้าพิธีแล้วบ่นี่
เออ
เออ
นั่นก็บ่ลืมเขาวิธี
เออๆอันนี้ตีตีวอร์มไว้ท่าเนาะบ่ทันได้เข้าพิธี
อ่า ความเราชอบเดี๋ยวนี้แหละ
เออ
หาดบ่มีหาด
ฮะ
หาด
บ่ทันครบบ่นี่
บ่ทันครบ
ยังยังอีก
บ่มีหาด
ยังหาด
เออหาดหาด
เอ อ เบิดบ้านนี่บ่มีบ่บ่ได้ยืมเอา
โอ้เขาบ่ยืม
เออ
หาดเข้าไปแล้วไป
เออ
โอนเขาว่า กองอันหาดน่ะเนาะ
เออ
เออ หาดอันม่วนเลยเขาก็เป็นที่หาดโอ้
เออ
ย เอามาตีหาด ไป มาตีหาด
สำหรับการตีกลองนี่บ่แม่นตีเพื่อหยังเด้ท่านผู้ชม ตีเพื่อว่าในตูบน้อยเนี่ยเขาเจ้าจ้ำฮีตจ้ำผีแล้วได้และทางนอกก็ บรรเลงกลองตุ้มกลองหางนี่ล่ะเพื่อว่าให้ผีอยู่ข้างในน่ะ กินของไหว้ของจ้ำนะด้วยความม่วนความซื่นได้ท่านผู้ชมได้บ่แม่นแนวอื่น สำหรับพิธีทางด้านในก็ได้สำเร็จแล้วเพราะว่า เขาเจ้าจ้ำตอนกลางเว็นเนี่ยเขาเจ้าจะจ้ำบ่ดนนะท่านผู้ชม ตั้นจ้ำประสานกับเสียงกลองซื่อๆนะบ่คือว่าเขาเจ้าจ้ำตอนเช้า ถ้าเขาเจ้าจ้ำตอนเช้าแล้วเขาเจ้าจะไปจ้ำอยู่ป่าอยู่ดง เอาเอาละท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี่ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน คลิปงานละปืบนะท่านผู้ชมบังเอิญผ่านมามาเจอซื่อๆก็เลยว่าบ่ทันก็เจ้าจำฮีตจำคองซ้ำนะ เพราะว่าก็เจ้าจำก็อาจจะเป็นตอนค่ำประมาณ เจ็ดแปด โมงหรือว่ามื้ออื่นเช้า เพราะว่าบ่าวสมบูรณ์เดินทางผ่านคือสิบ่ได้ถ่าถ่ายท่านผู้ชมได้เบิ่งจนจบนะ แต่จังได๋ก็อย่าท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อให้กำลังใจบ่าวสมบูรณ์ตื่ม ขอขอบใจท่านผู้ชม